สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมุนกลับ เขาบอกว่าเราไม่หมุนกลับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลังตึง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดยิ้วเบาๆสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแม่ค่ะมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอัพเยงค่ะหนึ่งสอง สาม สี่ อ่ากระดกค่ะหนึ่ง สองสามสี่ส้นเท้ามา ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า มองฟ้า ห้าหกเจ็ดแปดไป ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากค่ะเอาพับขาทรงเพลงให้อยู่ การใช้สมาธิ ห้าหกเจ็ดแปดเอาไป ห้าหกเจ็ดแปดอายกเข่าขึ้น ห้าหกเจ็ดแปด ห้าลง ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากค่ะเอามา ยก ห้าหกเจ็ดแปดเอาไป ห้าหกเจ็ดแปดอายก ห้าหกเจ็ดแปดเอาวาง ห้าหกเจ็ดแปดเอาสูดลมเข้า บิดลำตัวห้าหกเจ็ดแปดเอามา ห้าหกเจ็ดแปดข้างหน้า ห้าหกเจ็ดแปดเอาปลายเท้า ห้าหกเจ็ดแปดส้นเท้าค่ะก้มลงไปนะ หัวชิดเข่าได้ยิ่งดีค่ะอาตบขาขึ้นมา ต่อค่ะ เก่งมากอ่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ เร็วเร็วเร็ว ครับ ท้ายทอย ห้าหกเจ็ดแปดก้มคอลงค่ะห้าหก ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดอ่า ฝ่ามือห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเร็ว โอ้ยคันหน้า ห้าหกเจ็ดแปดไปค่ะ อาบน้ำร้อนแล้วคันหน้า หกเจ็ดแปดอ่ะเร็ว ห้าหกเจ็ดแปดให้สมาธิมือขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะส่วนรวมเข้าสี่ครั้งนะ เท่าที่เราทำได้ก้าวลง เท่าไหร สาม